สวัสดีท่านผู้ชมด้วยทุกท่านด้วยนะครับ ครับ เอ่อ ก็ตามปกคลิปเลยวันนี้เราจะมาคุยกันนิดๆหน่อยๆ ที่ใส่แมสนี่ไม่ใช่กักตัวอะไรหรอก หรอกไม่อยากเปิดหน้าขี้เกียจ หน้าเหมือนคนใกล้ตายปิดไปอย่างเงี้ยดีแล้ว ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก คือแค่จะบอกว่าไอ้คลิปกาชาปองอ่ะ เออ อันนั้นอ่ะ คือตอนนี้เปลี่ยนละ ไม่ใช่ลงทุกอาทิตย์จะนานๆทีลงครั้งหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ไอ้คลิปสิบวันกับกองโจรอ่ะ จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคลิปเกมอื่น เพราะว่าไอ้เกมนั้นอ่ะ คอมไม่ไหวแล้ว คอมแหลกมาก เล่นเล่นทีไรแหลกทุกที ปีได้เล่นยากด้วย อ่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว อ๋อใช่แต่ไอ้พวกคลิปรีวิวของยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีไอ้พวกเล่นเกมต่างๆอ่ะ จะเป็นเกมเอ่อหลายๆเกมอ่ะ มีหลายเกมที่เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์แยก เนี่ยแต่ตอนนี้จะยังไม่สปอยเลยมาก มากแล้วก็ ไอคลิปพวกสอนวาดรูปมันจะไม่ได้ลงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไม่มีกระดาษขาดแคลนแล้วเลยหรอกไม่มี จริงๆมีแต่ขี้เกียจเกียจก็จะคุยกันดีแหละครับถ้าถ้าชอบ ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารหรืออยากหรืออยากจะดูคลิปต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ท้ายคลิปนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้บาย ไม่เกี่ยวกับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หรอกพูดไปงั้นแหละบาย